สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel BabyYogurt นะคะ และหลายคนที่ตามโยมาตั้งแต่แรกๆนะคะ ก็จะคุ้นกับการเรียกโยว่าโยสิตา หกหนึ่งหนึ่งจุดหนึ่งสอง นะคะ เพราะว่านั่นคือชื่อ YouTube แรกของโยนะคะ แต่ตอนนี้นะคะ เปลี่ยนมาเป็น BabyYogurt แล้วนะคะ เหตุผลในการเปลี่ยนคืออะไร คือโยรู้สึกว่าโยสิตา หกหนึ่งหนึ่งจุดหนึ่งสอง มันจำยาก คนจำเลขไม่ค่อยได้นะคะ ก็เลยเปลี่ยนละกันเป็น BabyYogurt นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาอยู่ด้วยกันหนึ่งวันนะคะ เป็น one day ฉบับทำงานหนึ่งวันนอกสถานที่นะคะ ก็จะเป็นการทำงานของโยในรูปแบบที่โยใช้ชีวิตประจำวันทุกวันนะคะ ก็คือทำงานประจำแล้วก็ทำ YouTube ไปด้วยนะคะ เดี๋ยวตอนเย็นเราจะมาอัดคลิปเหมือนกัน เป็นคลิปพยาบาลที่เราไม่ได้ทำมาเนิ่นนานแล้ว เราจะมาทำกัน วันนี้โยทำงานนอกสถานที่นะคะ ก็จะแต่งตัวแบบชิลๆหน่อยให้ดูออฟฟิศ เป็นเกงขายาวแล้วก็เสื้อสีดำนะคะ เสื้อเชิ้ต แล้วก็ห้อยป้าย คือโยอยากจะย้อมผม ไม่ใช่ย้อมผม คือโยอยากจะม้วนผมก่อนนะคะ วันนี้ เอาจริงๆโยแบบไม่ค่อยได้ม้วนผมเลยอะทุกคน แล้วโยก็รู้สึกว่าโยไม่เหมาะกับการสไลด์ผมแบบตัววีเท่าไหร่ เพราะตอนเนี้ยผมโยน้อยมากทุกคนดูดิ น้อยมาก เดี๋ยวเราผมยาวนะคะ แล้วเราจะต้องสไลด์เป็นตัวยูกัน เพราะว่าเมื่อกี้ดู channel ของพี่เบบี้จิงโกะใช่ไหม แล้วก็เขาก็บอกว่าถ้าแบบว่าอยากผมผิวเหมือนสาวจีนก็ต้องแบบสไลด์เป็นรูปตัว วีเหมือนสาวจีน แต่ว่าถ้าเราผมบางอ่ะ มันจะยิ่งทำให้เราอ่ะผมบางมากๆ เพราะเราเสียผมไปเยอะมากๆกับการทำสไลด์นะคะ แต่ว่าถ้าเราผมไม่เยอะเราก็แบบเอออยากดูมีวอลลุ่มหน่อยก็ทำเป็นตัว ยู เออตัว ยู ก็ได้นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนทรงกัน แต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย เจ็ดโมงห้าสิบเก้านะคะ รถล้อหมุน แปดโมงยี่สิบ โยพอจะมีเวลาอยู่ ลืมเปิด แล้วก็เดี๋ยวโยจะกินมื้อเช้าแบบรีบๆ ด้วย บอดี้คีของนิวทริไลท์กับโปรตีนละกัน ช่วงนี้หันกลับมากินโปรตีนนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าตัวเองขึ้นเวรหนักมาก แล้วมันมีอยู่วันหนึ่งก็คือโยขึ้นเวรดึก ไม่อยากแปะรูปให้ดูอ่ะ ไว้โยทำใจได้แล้วโยค่อยมาแปะรูปให้ดูนะ คือโยขึ้นเวรดึกดึกนึง แล้วโยก็คือหน้าสดใช่ไหม แล้วโยก็เหมือนถ่ายรูปกล้องหน้าแบบกล้องสดอ่ะ แล้วโยก็แบบ เฮ้ย คนเรามันจะโทรมได้ขนาดนี้ได้หรอ คือย้อนไปเมื่อประมาณสองปีที่แล้ว ตอนที่โยแบบเพิ่งเริ่มทำงานใหม่ๆอ่ะ คือโยรู้สึกว่าโยก็มีนอนดึกบ้างนะ แบบทำงานแบบเขียน nursing care plan อะไรอย่างเงี้ย มันก็ไม่ได้ดูโทรมเท่าขนาดนี้นะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าตอนนั้นโยใส่ใจกับการกินมากกว่านี้นะคะ แต่ว่าตอนนี้คือแบบโทรมโทรมมากก็เลยไม่ได้ละ ฉันจะปล่อยตัวเองไม่ได้ละ ก็เลยหันกลับมากินโปรตีนตอนเช้านะคะ ก็เห็นผลอย่างแรกเลยก็คือเรื่องระบบขับถ่าย ขับถ่ายดีขึ้น เพราะว่าเวลาเรากินแล้วก็เหมือนแบบต้องกินน้ำตะแบบมันผสมกับน้ำใช่ปะ อย่างน้อยแบบสามร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อยซีซีเลย ก็ถือว่าเยอะมากๆนะคะ เพราะว่าโยกินน้ำน้อยด้วยแหละ คือเป็นคนทำงานสายสุขภาพที่สุขภาพไม่ดีอะทุกคน เข้าใจฟิลปะ ม้วนผมโยก็จะม้วนออกนะคะ ก็คือตอนแรกตั้งใจว่าจะตื่นมาทำคลิปตอนเช้า แต่ว่าเมื่อวานโยขึ้นเวรเช้าบ่ายก็ไม่อยากจะทรมานตัวเองจนเกินไปนะคะ ก็เลยเดี๋ยวเราถ่ายคลิปตอนเย็นก็ได้ แต่ตอนเย็นกลับมาก็ต้องขึ้นเวรดึกอีกนะ ก็ขึ้นเวรเที่ยงคืน ไม่เป็นไร มันจะเป็นลอนไหมเนี่ย เหมือนมันความร้อนมันน้อยไป แต่โยก็ไม่ค่อยได้ลอนผมเท่าไหร่ ผมอาจจะไม่ค่อยเสีย เวลาเห็นแบบคนอื่นเขาย้อมผมสีๆกันก็อยากย้อมนะ แต่พอนึกกลับไปตอนที่ตัวเองย้อมแล้วแบบผมเสียมากๆแล้วเฟลก็อืมไม่ย้อมดีกว่า ผมดำนี่แหละ แต่ตอนนี้ก็ยังดำไม่สุดนะคะ เพราะว่าปลายก็ออกแบบเป็นสีน้ำตาลที่โยแบบเคยย้อมไว้ มันก็จะเป็นแบบลอนไหมนะ ลอนนิดๆ ลอนแบบเออฉันก็ทำอะไรกับผมมาอยู่นะ โอเคเราอยากจะบอกว่าช่วงนี้โยอินกับการใช้กล้องเล็กมากเลย ก็คือกล้อง ดี เจ ไอ Action เพราะว่าโยมันมันทำ vlog ได้สะดวกมากๆเลยอะทุกคน ถ้ากล้องใหญ่อะคือโยอยากจะบอกว่ากล้องใหญ่อะถ้าเราไม่แบบไม่ติดไมค์แยกอะไม่ติดไมค์เสริมอะคือเสียงเบามากๆเลยนะคะ แต่พอโยมาใช้กล้อง ดี เจ ไอ Action สี่อะคือแบบเสียงดีมาก คือแบบเสียงดังมากค่ะ ไม่ต้องปรับอะไรเท่าไหร่ smooth ดี โอเค เดี๋ยวเราไปม้วนผมกันนะคะ
เราอยู่กันที่สิงคโปร์นะคะ จริงๆ อันนี้เป็นวันที่สองแล้ว ดูคลิปสองสามปีที่แล้วจำไม่ได้แล้วว่าปีไหน
โอเคค่ะทุกคน โยลอนผมเสร็จละ มาเตรียมของไปกันนะคะ อย่างแรกนาฬิกา อยากอวดกระเป๋ามากเลยอะ น่ารักไหม ใคร Baby Powerpuff Girl นะคะ โยไปจุ่มมาที่กรุงเทพตอนไปทริปกาญจนบุรีนะคะ ก็เลยไปกรุงเทพแล้วก็ได้มาอยากไป อยากอวด แล้วก็ iPad แล้วก็ เอาไว้โน้ต นะคะ อึ๊บ กระเป๋า ทำไมกระเป๋าเหมือนรกเลยนะ เราเพิ่งจัดไปเอง นี่อะไรกระดาษ แล้วก็ อุปกรณ์เครื่องเขียน ไฮไลท์ กระดาษไม่ต้อง เราจะเติมสัก เอ่อ สามร้อยห้าสิบ กี่โมงแล้วอ่ะ อีกห้านาที อันนี้โยกินแทนมื้อเช้านะคะทุกคนก็ จะได้สารอาหารครบถ้วน แล้วก็อยู่ท้อง ขอเช็คก่อนละกัน ฮึบ ฮึบ โอเค จบ จบแล้วมื้อเช้าอยู่ ป่ะ เราโยไปละ ที่สำคัญคือห้ามลืมกุญแจห้อง โอเค ไปเจอกันตอนไปประชุมนะคะ
ของชอปิดไป อันนี้เป็นผลนะ คือถ้า broad spectrum เชื้อดื้อยาก็จะมากขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยปัจจัยที่ทำให้เกิดเชื้อดื้อยา ปัญหาของ antimicrobial resistance คือการใช้ยาอย่างมากเกินไปและไม่สมเหตุสมผลนะคะ อันที่สองคือเรื่องของ แต่ไม่แนะนำในกรณีที่มีแบคทีเรีย เพราะฉะนั้นจะเห็น
ตอนนี้ก็ จะเที่ยงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราพักทานข้าวกัน วันนี้นะคะ เรื่องที่เราอบรมเนี่ยก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการป้องกันและการแพร่กระจายเชื้อในโรงพยาบาลนะคะ ก็แบบ มีมาอบรมแบบปีละครั้งอะไรอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยวเหลืออบรมอีกในช่วงบ่ายนะคะ เมนูเรามาดูเมนูมื้อเที่ยงวันนี้ดีกว่า เป็น เป็ดน้ำแดงนะคะ แล้วก็มีผักนิดหน่อย ก็คือว่าจริงๆแล้วมันมีหมูกรอบด้วย แต่ว่าโยขอกินเป็ดน้ำแดงดีกว่า น่ากินดี ไปกินข้าวกัน
ลิฟต์กำลังลงค่ะ Going down. ลิฟต์กำลังลงค่ะ ชั้นหนึ่งค่ะ First floor.
เดี๋ยวเราไปซื้ออะไรกินกันนะคะ แต่ช่วงนี้พยายามที่จะแบบไม่ค่อยกินน้ำหวาน แต่ว่าขอกินนิดนึง ก็คือข้อดีของการอยู่โรงพยาบาลใหญ่อะ ก็คือมีของกินเยอะ ถ้าเราอยู่โรงพยาบาลชุมชนมันจะไม่ค่อยมีอะไรกินอะทุกคน ถามว่าประหยัดไหม ไม่ประหยัดนะ ของกินแพงนะ ตอนโยอยู่โรงพยาบาลบ้านตากโยรู้สึกว่าข้าวมันข้าวแพงอะ แค่เหมือนแบบว่ากะเพราไข่ดาวห้าสิบบาทละ แพงนะ ไม่ถูกนะ ก็ไปซื้อน้ำกินมีอเมซอนแล้วก็มีเซเว่นเราจะกินนม อันนี้อร่อย ฟู้ดเมดเหรอ อันนี้เมนูข้าวใหม่ น่ากินอ่ะ อันนี้คือคาราเมล banana Boost Up อุ้ยน่ากินมาก ตัดสินใจละ เข้าไป
คาเฟ่เมซอนสวัสดีเมซอนสวัสดีค่ะ รับเครื่องดื่มอะไรดี
เอาคาราเมล banana Boost Up ค่ะ อยู่ในจุดที่กินน้ำแก้วละเจ็ดสิบเก้าบาท <laughs> เพราะว่า เพราะว่าอะไร ไม่เป็นไรหรอก เพราะว่าเมื่อกลางวันเรากินข้าวฟรีไง แต่ถ้ามีอยู่ที่โรงพยาบาลก็จะดีไหมนะ แต่โรงพยาบาลเรามีเต่าบินนะ แทนกันได้ไหม แทนกันได้แหละ เราลองมาชิมเมนูที่สั่งมากันนะคะ เราคิดว่ามันน่าจะเป็นเมนูที่แบบค่อนข้าง healthy นะ เพราะว่ามันใส่ผง เขาบอกว่ามันเป็นผงอาหารเสริม แต่ไม่แน่ใจนะว่ามันเป็นอาหารเสริมเกี่ยวกับอะไรอ่ะ มันเป็นรูปที่แบบว่าคนกำลังแบบเนี้ย เรียกว่าอะไรอะ บูสต์หรอ กับโปรตีนหรอ หรืออะไร ไม่ได้บอกนะคะ เดี๋ยวสั่งเป็นหวานน้อยมานะคะ คาราเมล banana Boost Up หนึ่งแก้ว เจ็ดสิบเก้าบาท กล้วยนำ เหมือนกิ นมกล้วยอ่ะ เหมือนกินนมกล้วยแต่เขาคงใส่ผงอะไรสักอย่างมาที่มันมีประโยชน์กับร่างกาย ดีละดีแล้วค่ะ
ถ้าเป็นคนไข้เด็กที่เริ่มมีฟันก็แปรงฟันได้ก็แปรงฟันนะคะ เอ่อแต่เด็กเด็กนี่ผิดหลัก กับโรค
ก็ตอนนี้ประชุมเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะ กลับกัน เดี๋ยวรอรถที่โรงพยาบาลมารับ นะคะ ไปค่ะ ถึงโรงพยาบาลแล้วนะคะ โรงพยาบาลตะมุตะมิของเรา เดี๋ยวไปทำกับข้าวกินกัน ให้ดูเอาฟิต เห็นไหมนะ ไม่เห็นหรอก หิวแล้วอ่ะ กลับห้องกันค่ะ ถึงแฟลตแล้วนะคะ ให้ดูดอกไม้สวยมากเลย อันนี้คือดอกไม้ที่โยให้พี่ข้างบ้านไว้นะคะออกตรงนี้ด้วยอ่ะ ตอนโยเอามาให้พี่เขาก็คือแทบจะ ตุยแล้วนะคะ เพราะว่าน้องไม่ค่อยได้น้ำ หอมมาก อืม อันเสร็จกะเพรา อันนี้เหมือนได้รับการเด็ดไปเยอะแล้ว โยจะเอาเป็นนิดเดียวนะคะ ให้แบบมีกลิ่นพอละ พี่เขาใจดีอะบอกว่าถ้าจะทำอะไรกินก็มาเด็ดได้ โอเคพอแล้วกะเพรา กะเพราคุกคิโอเคปะ ทำอะไรกินกันค่ะ ไม่ใช่ทำอะไรกิน ทำกะเพรากินกัน แต่โยมีพริกไหมนะ ในตู้เย็นไปหาก่อน ถ้าไม่มีพริกโยก็จะกินกะเพราอยู่ดี ผัดกะเพราที่ใส่แค่กะเพราแล้วไม่มีพริก มาค่ะ ลอกคราบด้วยความรวดเร็ว แล้วก็ไปทำกับข้าวมาแล้วนะคะ เมนูของโยในวันนี้นั่นก็คือเมนูที่โยอยากกินมากๆ กะเพราไก่ กับแตงกวาผักต้ม แล้วก็ไข่ต้มนะคะ แล้วโยก็มี ขนม เบรกจากประชุมมานะคะ เป็นขนมกล้วยหอม ใช่ไหม ขนมกล้วย น่าจะอร่อยนะ อุ๊ย เราควรกินข้าวก่อนเนาะ โอเค ควรกินข้าวก่อน แล้วก็ระหว่างนี้เราก็จะหาหนังดูชิลๆไปด้วยนะคะ ว่าแบบ ใน Netflix หรือว่า Prime Video มีอะไรน่าดูบ้าง ดูเรื่องอะไรดีนะ เรื่องเรื่องเรื่อง เหมือนโยดูหนังไทยค้างเอาไว้แบบฟีลแบบ สบายๆ เรื่องนี้ มัดหัวใจยายซุปตา ก็เบาสมองดีนะคะ อันนี้ สิบแปดมงกุฎโตเกียว เออดูนี่ไหม มาใหม่ ดูนี่ละกัน เราจะมาชิมฝีมือของเรากัน ก็คือโย เอาจริงๆโยก็เป็นคนที่ค่อนข้างชอบกินแบบแกงๆอะไรอย่างงี้ แบบอาหารอะไรที่แบบรสเผ็ดนิดหน่อยนะคะ ก็แม่ก็เลยตำพริกแห้งมาให้นะคะ แล้วก็ตำพริกสดสำหรับเอาไว้แกง เอาไว้ทำผัดกะเพรามาให้นะคะ ก็แบบง่ายดีก็เทน้ำมันใส่ไป ใส่หอมไม่ก็กระเทียม บางทีโยไม่มีกระเทียมโยก็ใส่หอมหัวใหญ่อะไรเงี้ย ก็ตามที่มีไปเลยนะคะ แล้วก็ใส่พริกลงไป แล้วก็เอาเนื้อใส่ เอากะเพราใส่ ซึ่งใส่ไปสามใบ <laughs> ก็เพียงพอแล้ว มันไม่ได้อร่อยเหมือนแม่ทำ แต่ก็แบบ อืม ก็กินได้
큰 개기일식이 있었죠. 태양보다 사백 배나 작은 달이 그 거대한 태양을 서서히 삼키는 모습을 보는데 기분이 참 묘하더라고요. 왠지 말도 안 되는 일이 일어날 것만 같은 기분. 나에게 기적 같은 일이 일어나지 않을까 기대도 되고요. 청취자분들에게도 기적 같은 일이 찾아오길 바라면서 노래 듣고 일 부 시작하겠습니다.
อืม เออ
그 뜻이
ตอนแรกเราทำไปเยอะ คิดว่าจะกินไม่หมด เดี๋ยวจะไปตักกับข้าวเพิ่ม
이렇게 멋진 우리 이클립스 멤버들 소개 잘 들어봤습니다.
อืม
어,
예쁘게 매니큐어 발라.
และแล้วโยก็เดินทางมาถึง <laughs> ตอนที่เจ็ด ตอนแรกโยกะว่าจะดูแค่ตอนเดียวแล้วไปล้างจาน ทุกคนดูดิตอนนี้หยุดดูไม่ได้เลยค่ะ ก็เดี๋ยวลงไปล้างจานนะคะ แล้วก็จะมาอัดคลิปนะคะ แล้วก็เตรียมเข้านอนแล้ว สำหรับ vlog วันนี้ก็ one day vlog กับโยหนึ่งวันสำหรับการทำงานนอกสถานที่นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย